ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Honor of Kings อีกเช่นเคยนะครับ ในที่สุดผมก็ได้สัมผัสเลนแล้ว คือแทบไม่ได้เล่นเลยอะเลือกเลน offlane มาแต่ว่า โดนจับไปเล่น mage ตลอดเลย ระบบเพิ่งจะให้ผมเล่น offlane เนี่ยท่านผู้ชม แล้วไปเล่น mage ก็แพ้ซะเยอะเลย อันนี้ลง rank นะครับ เซต item เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ นั่นแน่ กูรอเพื่อนอยู่พ่อหนุ่ม ตัวมีลุมอ่ะรู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่า โอ้โห ปาดไม่ติด ปาดไม่โดน รูนไม่ครบนะครับ ขาดอีกเยอะ สำหรับรูนแดงอ่ะ ขาดเยอะอยู่นะครับ เฮ้ย มันมาแล้ว เรามาชำแหละ อันแน่ มายังหลัน ถูกว่าแล้วมันต้องปาดาบมา ปล่อยพลังดาบ หลันจัดการเฮ้ยหลันไหลแล้ว ถอยก่อน สำหรับดาบ อืม เจาะเกาะ ถ้าเราเจอทีมไม่หนาก็ใช้เจาะเกาะม่วงนะครับ หรือว่าใครที่เน้นตี carry ตี mage อยู่แล้วก็เจาะเกาะเป็นขวานม่วงแหละ แต่ถ้าเกิดใคร อืม เจอทีมหนาๆก็ออกเป็นเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเป็นดาบสีแดงๆอ่ะ ตึกเขาให้ น่าจะดีกว่านะครับ มันมีเจาะเกาะอยู่อีกอันหนึ่งอ่ะ เป็นสีแดงๆ เป็นค้อน อันนี้เขาไม่ยืนกับแท้งหรอ ทำไมล่ะ ทำไมไม่ไปยืนกับแท้ง
An enemy has been slain.
เออ ถึงว่า แจกหรือเปล่าแครี่ฝั่งนู้น กงซุลลี่ น่าจะเป็นตัวเอราดอร์ ใน อาร์ วี อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ออกมาไหม สักหน่อยไหม
An enemy has been slain.
ไหวไหมเพื่อน ต้องให้ไปช่วยนะเนี่ย ใส่เกียร์หมามาแล้ว อ้าว หาเอ้ยแม่งรู้ว่ะ
You have slain an enemy.
เล่นเก่งนะน่ะ เดี๋ยวเซียน รู้งานเลย แต่ไปเคลียร์ creep เลนเราก่อน ป้อมเราแหกไปแล้วเนี่ย ป้อมคนอื่นเขาไม่แหกนะครับ มีแต่ป้อมเรา เพราะว่าเราชอบทิ้งเลน เราดัน creep ไปสูงก่อน เดี๋ยวพวกจะด่าเอา
The Overlord and Tyrant have been enhanced. Is ready. Your turret has been destroyed.
มันมาแล้วไหม ก็คือมันรู้ว่ะ มันรู้ มันรู้ จะอ้อมมาหลัง โอ้โห มันไปทางนู้นอีก
An enemy has been slain.
เอาเมดมันก็ได้ เอาเมด
Ally has been slain.
เมด เอาเมด
An enemy has been slain.
หนึ่งหนึ่งสอง นักลาด
Nice.
ถ้ารูนครบๆมันจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าไอ้รูนแดงที่ผมใส่มันเป็นครินะครับ คริเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ แต่ว่ามันจะเป็นบวกคริ damage คือมันจะตีติดคริแล้วมันจะตีติดแรงนะครับ แต่คือตอนนี้มัน มันมีกระจึงเดียวเอง ยังอัพไม่ครบนะครับ ต้องอัพครบถึงจะตีแรงนะ มาแล้ว ขอทีนึง มาไง แล้วก็ออก เอ้ย ไม่ถอยเหรอ ถึงไหม โห ไม่ถึงครับ ตีป้อมก็ได้
Team has destroyed a turret. Our high ground tower is under attack.
พอโดดไปมันก็พุ่งหายไปเลยอะ มันรู้อะ มันเก่งทีมนู้น นี่มันแรงไอ้นี่แล้วนะครับ Master แต่ถ้าที่เจอมาสี่ห้าตาก็
Slain. Rampage.
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะแล้ว เจอมาสี่ห้าตามันในนี่นะ มันยังเลือกตัวไม่ตรงกับที่ระบบจัดมาให้อะ <laughs> อย่างเช่นบางคนได้เมดนะครับ แต่ก็ไปเล่น carry อะไรอย่างเงี้ย
Unstoppable.
แล้วมันจะเลือกเลนมาทำไมวะ โอ้โห เฮ้ยมันหยุด เฮ้ยต้องเอาให้หมดแล้วเนี่ย พ่อหนุ่ม
Has been slain.
โอ้ย แรงไปเปล่า
Your turret has been destroyed. Double kill.
ทุบดิ ทุบนี้
Slain an enemy.
ทุบมันนะครับ แล้วก็ ถ้า late game นี่ผมว่ามันดีนะ ดูดเลือดเนี่ย คือเนี่ยเราแบบเลือดลดแล้วก็ไปตีคีปสองสามทีนะ แล้วก็มาแก๊งต่อ ดันคีปไปบ้างเลยเพื่อน โอ้โห จะไขว้จะคิวอย่างเดียวเลย รอรอรอ รอสวนรอซัด โอ้โหพลาด พลาด อื้อหือ ผมบอกแล้ว เดี๋ยวเซียนนะเก่ง เฮ้ย เป็นเล่นไป
High ground tower is under attack.
เพราะมันแหกสามทางแล้วดูมันมันมันกดเลนเราแล้วนะมันกด ทีมเราแล้ว คือเราไม่ดันเลนเลยนะเนี่ย <laughs> เราจะบวกจะไขว้จะเอาคิวกันอย่างเดียวเลยทีมเรา เออสด เด็กมันสดจัดให้มันหน่อยมันยังมีเกาะเกิดอยู่ เกาะเกิดสำหรับผมมันไม่แทบไม่มีผลนะครับ อืม มันใช้ได้กี่รอบวะเนี่ยไอเทมแข็งเนี่ย หลายรอบแล้วเนี่ย ผมว่าเกาะเกิดทำไมเขาถึงใช้กันเหรอ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขารู้เขาเห็นกันหมดแล้วนะครับ ใครที่มีเกาะเกิด เพราะฉะนั้นเวลาตีตายเขาก็ดักรอตีอย่างเงี้ย ผมว่าแบบ <laughs> ไม่ออกดีกว่า ออกเป็น damage ไปเลยดีกว่า เข้าออกจังหวะให้ดีกว่าเลยครับ เพราะปัจจุบันคนที่เล่นเกม MOBA คนเขาเห็นสังเกตเกาะเกิดเนี่ยเขาก็ดักรอตีซ้ำกันอยู่แล้วล่ะ โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ